อันนี้ได้พี่ได้ยินนะพี่ว่าได้ยินเออพี่อยากให้ทุกคนได้ยินด้วยกันเนาะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนกยูงลาลุงพลนะคะ ตอนนี้ลุงก็กำลังจะให้สัมภาษณ์กับช่องใดช่องหนึ่งนะคะ
ได้ยินนะลูก ใช่เดี๋ยวได้ยินคนเดียวเดี๋ยวพวกนี้เขาไม่รู้เผื่อเขาอยากจะถามอะไร
ดึงดึงตรงกลาง โอเค อืม
ก็รอ phone in นะคะรอ
หันหันภาพพี่เอียง
phone in ช่องอะไรนะ
เอียงเอียง
ช่องเนชั่นนะคะเนชั่น
โอเค
เป็นช่องเนชั่นนะคะ
อ่า
ค่ะ
อ่า อาอายุผมอาจจะน้อยกว่านะครับพี่ตำนี แต่หน้าพี่เด็กกว่าผมครับ
จะให้ไปอีกอ้าวไป
<laughs> พี่ดารินใช่ไหม
ครับผม
ออกช่องเนชั่นนะเนชั่น
เอ๊ะ โต๊ะเนี้ยผมเคยนั่งนะครับเนี่ย
ครับ
กลางไหมฮะ พี่เห็นว่าเนี่ยมันอยู่กับสายสะดือพี่แล้วน่าจะกลางแล้วล่ะ
หาคนดู
เอา
ขั้ว
อะไรไปอยู่สายสะดือเนี่ย
เห็นขั้วไหมขั้วก็ก็เลย
ช่วงสุดท้ายใช่ไหมนี่คือเฟสสุดท้าย โอเค
ถ้าลุงก็คือหมอหนุ่ม
ขอบคุณฟ้าที่ทำให้เฮาได้พอกัน
ลองเพลงก่อนนะคะ
ขอบคุณสวรรค์ที่เหลือตนกันในวันนี้
ขอบคุณนะ
ใจบอกเคยหักไผ
ใช่ค่ะหมอหนุ่ม
ยังเฝ้ารอมาหลายปี เจ็บกี่ทีช้ำกี่ที ก็ยังรอเธอมาแล้วเด้อ
เดี๋ยวอยู่ในช่วงสุดท้ายของถาม
พี่แม่
ไปไหนเยะเข้ามาแล้ว
ตรงๆวีคเอนนะคะ
เอามาแล้วครับ
ไม่ต้องเลย
จากกระแสสังคมที่ชาวบ้านกกอกนั้นมีการลงชื่อกันเพื่อจะขับไล่ยูทูบเบอร์ซึ่งตอนนี้คณะยูทูบเบอร์ต่างๆนั้นก็ยังอยู่ในหมู่บ้านกกอกและแขกรับเชิญของเราสองคนวันนี้ก็คือหนึ่งในยูทูบเบอร์คนสนิทนะคะของลุงพลนั่นก็คือคุณหมอหนุ่มและก็ลุงพลอยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดี
ไปเอาอะไร
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีอาลูก
อีหยังกูหันมาเฮ็ดหยัง
ลุงพลอยู่ด้วยนะคะแล้วก็หมอหนุ่มนะคะ
ครับผมครับ
หมอหนุ่มดูหน้าดำๆไปนิดเนาะ
ก็เปิด
มีแสงหน่อยนะอ่าโอเคสว่างขึ้นละ
ครับครับผม
โอเค เมื่อสักครู่นี้ได้เกริ่นไปถึงกระแสสังคมนะคะว่า
ครับผม
ชาวบ้านเนี่ย เขาลงชื่อกันไล่ยูทูบเบอร์ทั้งหลายที่มาติดตามชีวิตลุงพล
นบอีก อะไรอะไร
ครับ
ครับ
อันนี้จริงไหมคะว่าชาวบ้านเขาก็ลงชื่อไล่กัน
ก็ยูทูบเบอร์ก็รักกันดีนะครับที่นี่ครับ ไม่เห็นมีอะไรเลยครับ พอหมอหนุ่มอยู่เนี่ยยูทูบเบอร์หลายๆคนก็อยู่ที่นี่กินข้าวกันปกตินะครับ ไม่ว่าจะเป็นพี่อ๋อหรือเป็น
แล้ว
ลุงพลหรือเป็นใครๆนะครับ
แต่ว่าตอนนี้ก็คือยูทูบเบอร์ก็ยังอยู่ในหมู่บ้านกันเป็นปกติจำนวนไม่ได้ลดลงเลยประมาณกี่คนคะตอนนี้
อยู่เนี่ยครับอยู่กันเลยครับ รักใคร่กันดีครับ ครับผม
ประมาณกี่คนครับ
ก็อยู่ประมาณสักสามสิบถึงสี่สิบคนอยู่รอบๆนะครับอยู่มันอยู่หลายๆพื้นที่ครับ แล้วเขาก็จะเข้ามาปุ๊บเนี่ยครับผม
อ๋อ อ้าวแล้วข่าวที่บอกว่าเป็นกระแสการลงชื่อกันขับไล่ยูทูบเบอร์เนี่ยตกลงจริงหรือไม่
ครับ
ตอนนี้ให้สัมภาษณ์
จริงคะ
ก็คุณติดตามดูกระแสกันเองนะว่าอะไรจริงไม่จริงนะครับแต่ว่าที่นี่คือรักใคร่กันดีนะครับ
กับช่องเนชั่นนะคะ ลุงพลกับ หมอหนุ่มนะคะ เรื่องยูทูบเบอร์นะคะ
กินข้าวร่วมโต๊ะกันลุงพลก็ครับผม
คือหมายถึงว่า
ครับผม
ทั้งชาวบ้านและยูทูบเบอร์เนี่ยก็รักใคร่กันดี
ก็ยูทูบเบอร์ที่นี่รักใคร่กันดีครับแต่ว่าข้างนอกผมไม่รู้เนาะเป็นกระแสกันเองเนาะ
คือเขาก็ ต้อนรับ
คือคืออย่างนี้ครับ
ครับ
อ่ายูยูทูบเบอร์เนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเกาะติดอยู่ที่บ้านผมนะครับเพราะอยู่นอกบ้านนอกหมู่บ้านนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ก็จะมีอ่าบางโอกาสนะครับที่เราไปแจกผ้าห่มอย่างเงี้ยก็ยูทูบเบอร์เขาก็จะไปเก็บภาพในการแจกผ้าห่มในโครงการที่ผมทำคือปั่นปันสุขเมื่อ สามสี่วันที่ผ่านมานะครับของต้นเดือนนะครับ ก็จะมีเข้าไปในหมู่บ้านครับ
ค่ะ มีไหมคะลุงลุงพลว่าแบบว่ายูทูบเบอร์เนี่ยอยู่บริเวณรอบๆหมู่บ้านแต่คนในหมู่บ้านกกอกของเราเนี่ยเคยเดินมาบอกไหมว่าเฮ้ยลุงพล
สัมภาษณ์แบบออนไลน์นะคะทุกคน
เขาเบื่อยูทูบเบอร์แล้วเขาแบบว่าบางทีอยากได้ความเป็นส่วนตัวเขาเคยเดินมาพูดกับเราไหมคะ
เอ่อสำหรับบุคคลที่เป็นข่าวก็ส่วนใหญ่อยู่แต่ในหมู่บ้านนะครับส่วนคนที่เป็นชาวบ้านกกอกเองก็ผันตัวมาเป็นยูทูบเบอร์ก็หลายคนครับ
คนในหมู่บ้านกกอกก็มาเป็นยูทูบเบอร์กันเองด้วย
ครับยายจำลองป้าถอนนะผู้ใหญ่นิ่มเงินนามก็เป็นยูทูบเบอร์เหมือนกันครับ ก็แม่เบ้นนะครับเบ้นกกอกก็ใช่ครับ
อ๋อ แล้วจากช่วงนี้นะคะที่มีกระแสต่อว่าลุงพลน่ะนะคะ
ครับ
ลุงพลคิดเห็นอย่างไรหรือว่าอยากจะพูดอะไรบ้างคะ
ถ้าอันนี้เกี่ยวกับยูทูบเบอร์หรือว่าเกี่ยวกับอ่าเรื่องอะไรครับ
ก็ เอ่อตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าเกี่ยวกับตัวลุงเองอะค่ะ
ครับถ้ากระแสต่างๆก็ต้องดูไปตาม วันที่มันเกิดขึ้นแต่ละครั้งเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันมีเรื่องอะไรบ้างนะครับมันเยอะแยะมากมายครับ
ถามยูทูบเบอร์แล้วจะเกี่ยวอะไร
อันนี้มันมีคำถามนะคะขอถามไปที่คุณหมอหนุ่มเนาะ
ครับผมครับ
มีกระแสบอกว่าเอ๊ะทำไม หลังจากที่สังคมเนี่ยติดตามเรื่องราวจากยูทูบเบอร์ต่างๆรู้สึกว่ายูทูบเบอร์เนี่ยลงแต่ด้านดีของลุงพลเนี่ยถามจริงๆเถอะ
ครับ ครับ
ลุงพลสั่งหรือว่ามีใครสั่งไหมคะว่าให้เสนอแต่ด้านดี
ไม่มี ไม่มีแน่นอนครับหมอหนุ่มมาอยู่ที่นี่เกือบสี่เดือนนะครับตรงข้างบ้านลุงพลผมไม่อยู่มานอนกลางเต็นท์มีผมเพียงคนเดียววันแรกนะครับแล้วก็วันนั้นที่มีกระแสนะครับคำว่า อ่าบอใบไม้นะครับผมเอ่ยชื่อได้ไหมครับ เขาไม่ค่อยได้ถ่ายอะไรลุงพลมากมายแต่ผมเวลาลุงพลไปไหนผมขายน้ำมะพร้าวปั่นที่นี่นะครับผมเห็นทุกอย่างว่าลุงพลทำอะไรนะที่ไหนยังไงขนาดหมอหนุ่มอยู่ที่ข้างบ้านลุงพลผมนอนต่างเตียงและเป็นเป็นขานะลุงพลบอกว่ามานอนหน้าบ้านไหมมานอนตรงนี้ไหมหมอหนุ่มมีผ้าห่มไหมหมอหนุ่มมาปุ๊บเนี่ยหมอหนุ่มกินข้าวหรือยัง บางทีลุงพลนะครับเดินไปที่ร้านหมอหนุ่มนะครับลุงพลไม่ได้เล่นตัวนะครับลุงพล เป็นคนดีและลุงพลเป็นกันเองครับเหมือนครอบครัวครับใครที่ว่าลุงพลหยิ่งไม่หยิ่งนี้ครับถ้าใครมาอยู่ที่กกอกนี้เขาจะรู้ว่า สุดยอดครับว่าลุงพลมีจิตใจเมตตาครับแล้วก็ป้าแตนเนี่ยวันนั้นนะครับ หมอหนุ่มก็ไม่คาดคิดนะครับ
คุณแล้วแล้ว
ครับผม ว่าป้าแตนเนี่ยไปที่ร้านหมอหนุ่มไปซื้อมะพร้าวปั่นแล้วก็นั่งตรงแค่แล้วก็เหมือนคนกันเองเลยนะครับซื้อมะพร้าวปั่นทุกวันทุกวันครับ
หมอหนุ่มนี่เป็นเป็นคนของหมู่บ้านกกอกป่ะฮะ
เป็นคนกรุงเทพครับขับรถมาเจ็ดร้อยโลครับเพื่อมาหาลุงพล
เป็นคนกรุงเทพ
เพราะผมติดตามข่าวลุงพลกับป้าแตนครับ
ที่เขาเรียกกันหมอหนุ่มหมอหนุ่มนี่เราเป็นหมอด้านไหนฮะ
หมอหนุ่มจัดกระดูกครับผมผมรักษาคนฟรีครับ
อ๋อเป็นหมอ
ครับ
หมอจัดกระดูกนะคะ
ครับเพราะผมดูว่าใคร
ค่ะ เออลุงพลขาแล้วแล้วอะไรนะฮะ
ครับ
ผมดูว่าว่าใครจริงใจไม่จริงใจครับผมมาอยู่ที่นี่มาถึงสี่เดือนแล้วถ้าผมไม่รู้ว่าลุงพล
มาตรงนี้ อ่า
เป็นอย่างนี้นะผมคงไปนานแล้วแต่ลุงพลเป็นคนดีครับเพราะผมอยู่นี่ถึงสี่เดือนนะลุงพลห่วงใยทุกคนนะครับไม่ว่าจะไปไหนไงลุงพล
อ่าหมอหนุ่มยืนยัน
ไปจอดรถครับผม
ค่ะหมอหนุ่มยืนยันว่าลุงพลเนี่ยเป็นคนดีมีน้ำใจนะเอื้อเฟื้อกับยูทูบเบอร์ต่างๆอะไรอย่างนี้นะคะ
ครับแน่นอนครับ แน่นอนครับ
แต่มันก็มีกระแสสังคมบอกว่าลุงพลเนี่ยก็เสียคนเพราะยูทูบเบอร์ตรงเนี้ยหมอหนุ่มคิดว่ายังไงคะ
ครับ คือผมจะบอกอย่างนี้นะว่ากระแสข่าวคุณถ้าคุณไม่ได้มาที่นี่จริงอ่ะคุณจะไม่รู้ว่าลุงพล เอ่อดูแลทุกคนดีนะครับขนาดผมไม่มีรถนะครับลุงพลบอกว่าหมอหนุ่มขึ้นรถลุงพลไหมไปนู่นไปนี่ไหมเนี่ยแหละครับ
อืม
อืมค่ะต้องบอกว่าเมื่อวานนี้นะคะ
ครับผม
เออ เออมีแขกรับเชิญมาออกในรายการของเรานั่นก็คือคุณบูมน้อยร้อยเอ็ดนะคะ
ครับ ครับผม
วันนี้เห็นบอกว่า หมอหนุ่มเนี่ยอยากจะขอออกมาโต้เรื่องที่คุณบูมน้อยร้อยเอ็ดเนี่ยออกมาพูดว่าลุงพลสั่งห้ามถ่ายนั่นถ่ายนี่แล้วก็เอ่อถ้าเกิดไปนำเสนออะไรด้านไม่ดีลุงพลจะด่าตรงนี้หมอหนุ่มอยากจะโต้ว่ายังไงคะ
ครับ ไม่จริงครับไม่จริงครับลุงพลอ่ะ เวลาเอางี้นะครับเวลาลุงพลอยู่หลังครัวนะครับผมก็เดินมาปกติครับถ่ายนู่นถ่ายนี่ลุงพลก็ร้องเพลงทุกอย่างเขาไม่เคยห้ามหมอหนุ่มเลยหมอหนุ่มห้ามถ่ายนู่นนี่ไม่มีครับขนาดวันที่เขาดาวจำได้ไหมครับลุงพลไม่ได้ไปไหนนะครับก็นั่งกินครอบครัวเขาป้าแตนลุงพลน้องนกยูงไอ้ว่าพี่จิมมี่หรือว่า YouTube ก็กลับบ้านอะไรต่อแบบผมเข้ามาปุ๊บเนี่ยตอนเที่ยงคืนนะครับวันเขาดาวลุงพลก็เรียกหมอหนุ่มกินนู่นกินนี่ไหมผมก็เดินเข้าไปหน้าประตูจะเดินเข้าลุงพลบอกตามสบายแล้วเขาก็ร้องเพลงเข้าไปดูในคลิปหมอหนุ่มได้ครับวันนั้นเนี่ยที่ผมถ่ายไว้ครับวันที่เขาดาวนะครับ วันสิ้นปีว่าเป็นยังไงครับ
คือ คือคืออย่างนี้ครับ อย่างกรณีของบูมน้อยร้อยเอ็ดเนี่ย
ครับ
อ่าบูมน้อยร้อยเอ็ดเนี่ยเขาจะอยู่ที่ตรงอ่ากระท่อมนะครับของอ่าหมู่บ้านยูทูบเบอร์นะครับของคุณพอลลี่นะครับ
ครับ
หมอหนุ่มไม่ไม่ค่อยเข้ามาที่บ้านลุงพลนะครับ
ครับ
หมอหนุ่มก็จะไลฟ์สดขายของเขาเองแล้วก็คุยกับ
ครับ
เอฟ ซี ของเขานะครับ
ครับ
ซึ่งอ่า ลุงพลเคย บอกเขาแค่ครั้งเดียวนะครับ ว่าเรื่อง
บูมน้อยบูมน้อย
อ่าการให้สัมภาษณ์สื่อ
บูมน้อยไม่ใช่
ก็ให้ ให้คิดเอาเองว่าควรจะให้สัมภาษณ์หรือไม่สัมภาษณ์แค่ประมาณนั้นครับ
ค่ะ
ครับ
อ่า อย่างนี้ถามหมอหนุ่มนะ
ครับ
ถ้าเกิดว่าสังคมเดินมาถามบอกว่า เอ้ย
ครับ
ถามจริงๆมนุษย์คนเราเนี่ยมันไม่มีใครดีด้านเดียวหรอก
ครับ ใช่ครับ
ถ้าจะเห็นด้านหนึ่งไม่ดีของลุงพลบ้างเนี่ยนะคะ
ครับ
ลุงเอ่อหมอหนุ่มอยากจะ
ครับ
เล่าให้สังคมฟังได้บ้างไหมว่ามันมีมุมไหนสำหรับหมอหนุ่มที่เป็นเป็นเรื่องที่เรารู้สึกว่ามันเป็นด้านไม่ดีของเขาอะค่ะ
คือด้านไม่ดีผมคิดว่าผมไม่เคยเห็นเนาะเพราะว่าผมมาอยู่ที่นี่ปุ๊บเนี่ยผมเห็นลุงพล ทำเกี่ยวกับไปวัดแล้วผมได้ไปด้วยนะผมนั่งรถลุงพลไปนั่งหลังกระบะเลยแล้วผมก็ไปดูติดตามว่าลุงพลทำจริงไม่จริงนะครับลุงพลแบกไม้